สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนในมื้อนี้นะครับกะ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่พี่น้องชาวเพจสกลนครซิตี้นะครับและกะสมาชิกเพจที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมเพจสกลนครซิตี้อยู่ในขณะนี้นะครับกลับมาพบพ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกับบ่าวนิกครับศิรภพสมผลนะครับแอดมินประจำเพจสกลนครซิตี้มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดสกลนครสู่พ่อแม่พี่น้องฟังไผกำลังเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พร้อมด้วยครับเด้อส่วนคำถามไผมีหยังสงสัยอย่าเฝ้าถามครับเดี๋ยวเรามาทักทายกันซะก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้ายรายการที่ผมหลังจากที่เว้าให้พี่น้องฟังแล้วนี่อธิบายสถานการณ์ต่างๆในจังหวัดสกลนครและก็ในประเทศไทยให้ได้ฟังแล้วตามที่มีการติดตามข่าวสารมานะครับกะสิได้เปิดโอกาสให้พี่น้องได้สอบถามกันเข้ามาคำถามใดที่ผมสามารถตอบคำถามได้ที่ผมฮู้เรื่องนะครับผมกสิตอบให้แต่คำถามใดที่มันอยู่เหนือการควบคุมหรือว่าผมยังบ่มีข้อมูลเดี๋ยวผมสิไปหามาตอบคำถามให้นะครับก่อนอื่นกะสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับภาพเสียงชัดเจนดีหรือเปล่านะครับแจ้งกันเข้ามาพร้อมนะครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มกันเลยแกแล้วกันเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดสกลนคร พี่น้องครับจากกระแสข่าวที่มันเริ่มมี ความตื่นโตของพี่น้องในจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงรวมไปถึงกระแสข่าวที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นหลาย เป็น500 600 700คนในประเทศไทยมื้อนี้นะครับแกเฮ็ดให้ คนไทยกลับมาตื่นโตอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราได้มีโอกาสที่สิบางคนก็ได้เมื่อบ้านเมื่อช่องเนาะพี่น้องเนาะก็หาญาติพี่น้องในช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็กลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามจังหวัดที่ได้จากมาแต่ว่าตอนนี้พอหลังจากที่เบิดเทศกาลปีใหม่ครับพี่น้องมันก็เริ่มมีข่าวว่าตรวจพบเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดโดยเฉพาะแถวระยองแถวจังหวัดสมุทรปราการนี่เพิ่นกับเจอแรงงานชาวพม่าติดเชื้อหลายขึ้นนะครับในมื้อนี้ มันก็เลยมีกระแสกลับมาในจังหวัดสกลนครว่า บางคนเพิ่นติดเชื้อนะครับบางคนเพิ่นกลับไปในจังหวัดที่เพิ่นจากมาอย่างเช่นผู้ป่วยในจังหวัดชลบุรีผู้ป่วยในจังหวัดกาญจนบุรีหรือผู้ป่วยในจังหวัดระยองนะครับที่เพิ่นมาสกลนครช่วงปีใหม่นี้นะครับกลับไปผัดไปตรวจเจอโควิด -19 แล้วก็กลายเป็นข่าวว่าสกลนครมีคนติดเชื้อนู่นนี่นั่นเอาไปเอาไปเอามาเอาทางการประกาศอีกสกลนครซิตี้ประกาศอีกมันยังบ่มีคนติดเชื้อในจังหวัดสกลนครเอ้าแล้วข่าวอันนี้มาแม่นปีสังผมสิขออนุญาตไล่เรียงให้พี่น้องได้ฟังชัดๆนะครับดังต่อไปนี้กดไลค์กดแชร์เอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือว่าพี่น้องครับเคสที่อำเภอเต่างอย กับเคสที่อำเภอคำตะกร้าที่ทางสสจ.หรือทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครเพื่อนได้ออกมาประกาศแล้วในมื้อนี้นั่นก็คือมันมีผู้ติดเชื้อนี่เพื่อนไปตรวจเจอเชื้ออยู่ทางต่างจังหวัดนั่นแหละแล้วบัดที่นี้มันมีไทม์ไลน์ที่เพื่อนได้เดินทางไปยังจังหวัดอื่นๆหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดสกลนครที่เพื่อนก็มาหาญาติพี่น้องเพื่อนมางานศพแน่นะครับผู้ลังคนเฮ็ดให้ ทางการในพื้นที่นะครับบอกว่าสิเป็นทางโรงพยาบาลในประจำอำเภอต่างๆหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ที่ผู้ป่วย มีประวัติตามไทม์ไลน์ได้เดินทางเข้ามา ลงไปพื้นที่เพื่อที่สิไป เซาะไปหาคนที่ติดเชื้อคนที่มีความเสี่ยงสูงที่สิติดเชื้อบ่ว่าสิเป็นคนในครอบครัวเพิ่นหรือว่าสิเป็น หมู่ฝูงญาติพี่น้องหรือคนร้านค้าร้านขายต่างๆที่เพิ่น ไปมีปฏิสัมพันธ์ในช่วงที่เพิ่นมาจังหวัดสกลนครเฮ็ดให้กับเป็นกระแสข่าวกันอยู่ตั้งตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้และก็เบิดมือนี้นะครับสรุปนั่นก็คือมันมีคนติดเชื้ออีหลีพี่น้องเอ๋ยแต่ว่าเพิ่นไปตรวจเจอเชื้อโรคโควิด -19 อันนี้อยู่ทางต่างจังหวัดเพิ่นบ่ได้ตรวจเจอที่สกลนครแล้วกับบ่ได้รักษาที่สกลนครเหตุให้จำนวนผู้ติดเชื้อระลอกใหม่โควิด -19 นี่มันบ่ได้ขึ้นในจังหวัดสกลนคร ฟังให้จบเจือนะครับ ที่บอกว่าสกลนครไม่พบผู้ติดเชื้อนั่นก็คือเฮาไปพบผู้ติดเชื้อที่จังหวัดอื่นแต่ในระหว่างนั้นมันมีไทม์ไลน์มาที่สกลนครเหตุให้สกลนครต้องไปหาผู้ที่มีความใกล้ชิดมีความเสี่ยงสูงเพื่อที่ทำการกักโต14 มื้อแล้วก็ตรวจหาเชื้อโรคโควิด -19 ตอนนี้นะครับบอกว่าที่เป็นเคสคำตะกร้าเคสที่เต่างอยเพิ่นลงพื้นที่และกักโตคนที่มีความเสี่ยงเรียบร้อยแล้วทำการตรวจอยู่ตอนนี้นะครับผลกับบางคนก็ออกมาแล้วบางคนก็ยังบ่ทันได้ออกมาแต่ว่ายังสรุปว่าสกลนครยังบ่มีผู้ติดเชื้อนะครับสกลนครยังไม่มีผู้ติดเชื้อนะครับณมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย4 มกราคม 2564 ตอนนี้กับเวลาประมาณเกือบ 6 โมงแลงแล้วล่ะ บัดนี้นี่พี่น้องบางคนเพื่อนกับมีความสงสัยมีความเป็นห่วงนะครับว่าสถานการณ์สิเป็นแนวใดแน่ เฮาก็ต้องมาติดตามข่าวสารกันต่อไปแล้วครับพี่น้องว่าผลตรวจของคนที่มีความเสี่ยงสูงของเคสที่ไปเจอผู้ติดเชื้อในจังหวัดอื่นๆนี่ที่มีไทม์ไลน์มาในสกลนครนี่ผลตรวจเพื่อนสิออกมาเป็นแนวใดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นหลังจากที่สอบถามประวัติจากคนที่เพื่อนเป็นคนป่วยว่าไปใส่มาเน่เฮ็ดหยังแน่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่บ่นะครับ กะ ได้ความมาพอประมาณแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เห็นอย่างหลายบ่ได้นอกจากท่าเบิ่งสถานการณ์ ซึ่งตอนนี้ครับพี่น้องกับมีคำสั่งมีประกาศของทั้งจังหวัดสกลนครรวมไปถึงสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดสกลนครทยอยออกมาประกาศงดการเรียนการสอนหรือว่าบางแห่ง ประกาศให้ไปเรียนออนไลน์แทนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีมาเรื่อยๆนะผมก็แจ้งขึ้นไปในเพจสกลนครซิตี้เรื่อยๆหลังจากที่ได้รับการยืนยันแล้วว่ามีโรงเรียนไหนแน่พูดง่ายๆแล้วก็คือสิ เกือบเบิดทั้งจังหวัดแล้วครับพี่น้องเพื่อนกะจริงๆแล้วมันคือสิมีการประกาศออกมา ตอนนี้กะ พี่น้องในจังหวัดเฮาผู้ปกครองในจังหวัดเฮาก็คือสิบ่กล้าให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนแล้วครับเพราะว่ากันย่าน ขอบคุณที่กลับมาย่านกันอีกเทื่อนึงเพราะว่าผมก็พยายามที่สิประชาสัมพันธ์ว่ามันมีการระบาดขึ้นมาระลอกใหม่เด้อให้พี่น้องอันเบิ่งแยงให้จบเจือหน้ากากอนามัยให้ใส่ล้างมือให้สะอาดเว้นระยะห่างทางสังคมและก็หมั่นรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเจ้าของอยู่เสมอกะ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ง่ายๆที่ทุกคนสามารถที่สิเฮ็ดได้นะครับ เดี๋ยว ผลในการตรวจสอบผลในการ เขาเอื้นว่าอย่างไร ตรวจหาเชื้อโควิด -19 อันนี้เป็นแนวใดแน่สรุปออกมาแนวใดแน่คนติดจักคนคนบ่ติดจักคนเดี๋ยวคันผมมีข้อมูลทางสสจ.เพิ่นประกาศออกมาอย่างเป็นทางการผมสิฟ้าวแจ้งให้พี่น้องในเพจสกลนครซิตี้ได้หับฮู้หับทราบด้วยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วกะ ตื่นตู แต่อย่าตื่นตุ๋มให้แชร์ข่าวสารที่น่าเชื่อถือจากช่องทางที่น่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าสิเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครหรือว่าทางสสจ.สกลนครหรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครหรือเพจของโรงพยาบาลต่างๆคันบ่แม่นเพจที่ผมเอ่ยมานี่นะครับกะอันอย่าฟ้าวไปแชร์อย่างหลายให้เอามาถามผมซะก่อนแม่นบ่แม่นผมจังสิบอกทางหน้าเพจ รวมถึงทางหน้าเพจสกลนครซิตี้ด้วยครับพี่น้องข้อมูลข่าวสารมันมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแล้วบางข่าวบางคราวมันเป็นข่าวเก่าพี่น้องเขามาคอมเมนต์อยู่ตลอดตอนนั้นคือว่าบ่มีคนติดเชื้อเอ้าอีกโพสต์นึงคือว่ามีคนติดเชื้อแล้วให้พี่น้องไปไล่เบิ่งทางหน้าเพจนะครับ อันข้อมูลเก่าๆมันก็สิอยู่ทางใต้ข้อมูลใหม่ๆผมก็สิอัปเดตอยู่ตลอดทางหน้าเพจมื้อนี้มีประกาศออกมาจากทางสสจ.กับ2ฉบับนะครับทางฉบับจากคำตะกร้าซึ่งออกมาตอนวังบ่ายนี้และก็ฉบับของทางเต่างอยซึ่งออกมาตอนเช้านะครับแนวใดก็ให้พี่น้องได้ไปติดตามเบิ่งทางหน้าเพจสกลนครซิตี้นะครับกะสรุปมาให้พี่น้องฟังพอคร่าวๆประมาณนี้ นะครับตอนนี้กะทางโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลเนี่ยพี่น้องเด้อเพิ่นประกาศให้เรียนออนไลน์เต็มรูปแบบบ่ต้องมาเรียนที่โรงเรียนนะครับในระหว่างวันที่5ถึง11มกราคม2564ใครมีลูกมีหลานเพื่อนเรียนอยู่ที่สกลราชนะครับตั้งแต่มื้ออื่นเป็นต้นไปฮอดวันที่11มกราคมก็บ่ต้องไปโรงเรียนนะครับให้เรียนให้ ศึกษากันทางออนไลน์นะครับก็ให้เบิ่งกลุ่มไลน์ของห้องกลุ่มไลน์ของโรงเรียนเอากันแล้วกันนะครับผู้ปกครองเพื่อนก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับรวมไปถึงทางโรงเรียนนิคมน้ำอูนเจริญวิทยาโรงเรียนเต่างอยพัฒนาศึกษาโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษากับประกาศปิดเรียนในระหว่างวันที่ 5-8 มกราคม 2564 เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมไปถึงงานรวมน้ำใจไทยกะเลิงอำเภอกุดบากครับพี่น้องที่เพิ่นสิจัดมืออื่นนี่ตอน เมื่อวานนี้ผมก็ยังแชร์อยู่ทางหน้าเพจนะครับแอดมินก็แชร์ทางหน้าเพจว่าเพิ่นสิมีการจัดงานอยู่ละแต่ว่าก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการอันให้สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างก็แล้วแต่มามื้อนี้เปลี่ยนใหม่อีกแล้วสรุปว่างานรวมน้ำใจไทยกะเลิง ที่อำเภอกุดบากประกาศเลื่อนการจัดงานออกไปก่อนอย่างไม่มีกำหนดนะครับ วันนี้มีประกาศอีกประกาศหนึ่งของทางจังหวัดสกลนครเพื่อนหากับประกาศออกมาวางบ่ายนี่ครับพี่น้องว่า15จังหวัดเสี่ยงนะครับมื้อนี้มีประกาศมาแล้วได้15จังหวัดเสี่ยง ต้องมารายงานโตแล้วกักโต14มื้อทุกคนฟังเลยพี่น้องเด้อ15จังหวัดดังต่อไปนี้ที่ผมสิ เล่าให้ฟังนะครับต้องกักโต14มื้อและก็รายงานโตทุกคนนะครับคันบ่รายงานโตมีความผิดจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ นั่นก็คือผู้ที่มาจากจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดระยองจังหวัดชลบุรี กรุงเทพมหานครจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดนนทบุรีจังหวัดนครปฐมจังหวัดตราดจังหวัดเพชรบุรีจังหวัดปทุมธานีจังหวัดราชบุรีจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดฉะเชิงเทราและก็จังหวัดอ่างทอง15จังหวัดนี้ขันเดินทางมาในจังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่4มกราคม2564เป็นต้นไป ต้องรายงานตัวและกักตัว14วันอย่างไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะครับหรือว่าขันเพิ่นจำเป็นต้องมาสกลนครแต่ว่าเขามาบ่จักมือและก็จำเป็นต้องออก จะแนวไหนก็แล้วแต่ต้องรายงานตัวและก็ กักตัวเจ้าของแหละฮอดมือที่สิไปกะไปแล้วก็ต้องไปรายงานตัวอย่างจุดหมายปลายทางที่ต้องที่สิต้องไปและก็ดำเนินการกักตัวพร้อมอีก14มื้อนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งให้พี่น้องได้หับหูหับทราบจากทางประกาศของทางจังหวัดสกลนครนะครับ บางคนก็ถามว่าอ่ะประกาศออกมากักตัว14มื้อ15จังหวัดที่บอกมานี่แล้วอัน28จังหวัดที่เคยประกาศมาเมื่อวานนี่คืออีหยัง สกลนครออกคำสั่งให้15จังหวัดเมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกชื่อไปนะครับให้กักตัวและก็ รายงานตัวกักตัวทุกคนแต่ว่าอีกจังหวัดที่เหลือใน28จังหวัดที่ทางสบคเพิ่นออกประกาศมาเมื่อวานนี้ก็ต้องรายงานตัวคือกันครับแต่ว่า บ่ต้องกักตัวครบทุกคนบางคนเพิ่นมีความเสี่ยงหน่อยก็บ่ต้องกักตัวแต่บางคนนี้มารายงานตัวแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นซักไซ้ข้อมูลมาอาจสิมีความเสี่ยงสูงเพิ่นก็อาจสิสั่งให้กักตัวได้แนวใดก็ให้พี่น้องได้ติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับ วันนี้มาเบิ่งข่าวอีกนะครับนี่ผมสิสรุปให้ฟังจากทางประกาศของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครที่หน้าเพจสกลนครซิตี้นะครับผมก็ได้อัพไปแล้ว ก็คือ ผู้ที่ เป็นครอบครัวสามีภรรยาและบุตรนะครับพักอาศัยอยู่ที่ตำบลคำตะกล้านะครับกลับมาภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ วังฮั่นนี้นะครับแล้วก็กลับไปทำงานที่ชลบุรีไปตรวจพบเชื้อ1รายนะครับนั่นก็คือ สามีคนเป็นพ่อฮะไปตรวจพบเชื้อนะครับแล้วก็มีกระแสข่าวขึ้นมาล่ะเอาไปมาทาง คำตะกร้าเพื่อนทีมสาธารณสุขที่คำตะกร้าก็ได้ลงพื้นที่และก็ทำการ ตรวจนะครับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจำนวน40รายและก็ถูกกักตัวทั้งเบิด40รายแล้วนะครับอยู่ในระหว่างรอผลตรวจตอนนี้ยังบ่มีเคสไหนยืนยันว่าติดเชื้อนะครับในจังหวัดสกลนครยังบ่มีผู้ป่วยนะครับ แล้วก็ทาง อำเภอเตางอยก็คือกันนะครับอำเภอเตางอยประกาศมาตอนเช้าวาง 10 โมงเช้านะครับกะ เหตุงานอยู่ชลบุรีและกะกาญจนบุรีกลับมาสกลนครมาอำเภอเมืองมาอำเภอเต่างอยนะครับมีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง27รายก็ได้ทำการตรวจหาเชื้อและก็ถ่าผลแล้วและก็มีการไปถือกักโตแล้วนะครับก็ อันนี้เป็นข้อมูลยืนยันจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับ บัดนี้ก็มาเบิ่ง สถานการณ์การเฝ้าระวังในจังหวัดสกลนครเมื่อนี้นะครับ จังหวัดสกลนครสรุปข้อมูลมาว่ามีคนอยู่ในระหว่างการกักโต14มื้อนี่ 17,172 คนนะครับ 17,172 คน สิ้นสุดการเฝ้าระวังแล้วจำนวน6คนนะครับ เฝ้าระวังสะสมก็คือ 17,178 คน หลายขนาดนะครับ มื้อนี้ตั้งแต่วันที่1ธันวาคมฮอดมื้อนี้เพิ่นตรวจเชื้อไปแล้วเบิดจังหวัดสกลนครนี่829รายนะครับกับบ่หน่อยเลยนะครับถือว่าเป็นช่วงที่โควิด -19 ระบาดหนักที่สุดตั้งแต่เคยมีมาเป็นตาย้านในพี่น้องเอ้ย ผมก็อยากให้พี่น้องตื่นโตและก็ได้ตระหนักถึงความอันตรายของโควิด -19 อยู่ตอนต้นปีที่แล้วนี่พอมันมานี่โอ้ยพี่น้องให้ความร่วมมือดีขนาดมันก็เลยคนติดเชื้อบ่หลายมาเที่ยวนี้กะ ค่อนข้างที่สิละหลวมแหละบางคนนะครับกะแนวใดกะให้คอยเว้าคอยเตือนกันคนในครอบครัวเฮาคนที่เป็นหมู่เฮาคนที่อยู่บ้านข้างๆเฮาแนวใดเฮาก็ต้องซ้อยกันเว้าซ้อยกันเตือนนะครับสำหรับใครที่ถามเข้ามาอย่าเฝ้าถามนะครับผมยังบ่ทันได้อ่านเพราะว่ายังมีข้อมูลที่ผมต้องนำเสนอซะก่อนเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมสิเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ถามมาแล้วคำถามที่ผมตอบได้ผมก็สิถามตอนนี้ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ผมซะก่อนเด้อขอบคุณเกือบ400คนที่กำลังติดตามรับชมรับฟังในขณะนี้คันประทับใจคันหมัก แนวไหนก็อย่าลืมส่งดาวให้สกลนครซิตี้พร้อมด้วยครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับ อีกอย่างนึงคืออยากที่บอกพี่น้องว่าสถานการณ์ต่างๆมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกๆเวลาพี่น้องเลยตอนนี้สถานการณ์ก็ยังไข่ยังบ่มีคนติดเชื้อแต่บ่แน่นะครับว่าอีก2ชั่วโมงต่อมาคันเพิ่นมีคนติดเชื้อโผล่ขึ้นมา ในชุดตรวจนะครับเพิ่นก็สิต้องประกาศทันทีเพราะฉะนั้นแล้วมันอาจสิมีการอัปเดตเพราะฉะนั้นอยากให้พี่น้องได้ติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดนะครับบอกว่าสิเป็นทางเพจสกลนครซิตี้ก็เลยก็ดีทางเพจประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนครหรือทางเพจ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครนะครับ มื้อนี้มีประกาศอีกอย่างหนึ่งของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนครเพื่อนได้ออกมาครับพี่น้องว่า ขอความร่วมมือร้านอาหารร้านเครื่องดื่มร้านกาแฟตลาดต่างๆนะครับดำเนินการดังต่อไปนี้หนึ่งนั่นก็คือขอให้งดการใช้เครื่องปรับอากาศร้านอาหารร้านใดที่เพื่อนเคยเปิดแอร์กะขอให้งดนะครับให้ปิดแอร์ซะก่อนช่วงนี้กะอากาศยังเย็นอยู่นะครับก็ยังไข่นะครับเพื่อที่สิเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อและก็การแพร่กระจายของเชื้อนะครับหากอาจมีผู้ ป่วยอยู่ในร้านหรือว่าเคยมาใช้บริการในร้านนะครับ อีกข้อนึงก็คือให้ทำความสะอาดร้านทุกวันนะครับทำความสะอาด Big Cleaning ด้วยคลอรีนสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับทำความสะอาดโต๊ะอาหารเก้าอี้ทุกครั้งหลังให้บริการนะครับและก็ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสร่วมเช่นลูกบิดประตูห้องน้ำทุกๆ2ชั่วโมงแล้วก็ยังคงต้องปฏิบัติตามประกาศจังหวัดสกลนครที่ 11/2563 ลงวันที่ 21 ธันวาคม 2563 อย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับซึ่งทุกๆข้อมูลนี้ผมแกะแชร์เอาไว้แล้วที่หน้าเพจสกลนครซิตี้นะครับ มื้อนี้พี่น้องครับทั่วทั้งประเทศไทยมีคนติดเชื้อ745ราย บ่หน่อยนะพี่น้องเอ้ยคนติดเชื้อในประเทศนี่เป็นคนไทยกับหว่าง100กว่ารายแต่ว่าอีก500กว่ารายนั่นก็คือกลุ่มที่เป็น แรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานที่ เป็นชาวต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นแล้วทางประกาศจังหวัดสกลนครเพิ่งได้ประกาศออกมาแล้วบอกว่าสิไผก็แล้วแต่ได้พี่น้องเด้อในจังหวัดสกลนครคันมีลูกจ้างเป็นแรงงานต่างด้าวห้ามให้ออกไปนอกจังหวัดเด็ดขาดอยู่ใส่ก็อยู่นั่นนะครับห้ามเคลื่อนย้ายใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เป็นประกาศคำสั่งออกมาแล้วนะครับ เอาอันนี้ก็คือ คร่าวๆนะครับสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาฝากในมื้อนี้ตอบคำถามให้พี่น้องได้คลายข้อสงสัยไผที่มีคำถามนะครับถามเข้ามาปนี้ผมสิอ่านให้พี่น้องได้หับหูหับทราบโอ้ยสวัสดีทุกๆคนนะครับสวัสดี300กว่าคนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ไผทักทายเข้ามาผมไม่ได้อ่านกะขออภัยหลายๆเด้อเดี๋ยวผมสิบอก ขออนุญาต อ่านคำถามสำหรับคนที่มีคำถามเข้ามาสักก่อนนะครับ กักตัวที่บ้านจะกินอาหารแบบไหนไปไหนบ่ได้น่าจะมีอาหารให้3มื้อหรือไม่งั้นจะกักไม่ครบ14วันอันคนที่กักโต กะ ประสานกับทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดครับหรือว่าเจ้าหน้าที่อสม.ในชุมชนเพื่อนกสิมีบริการเบิ่งแยงให้อยู่นะครับสำหรับคนที่มีญาติพี่น้องบ้านใกล้ๆกันซื้อให้เพื่อนซื้ออาหารมาส่งให้แต่สำหรับไผที่บ่มีพี่น้องเลยแถวนั้นหมู่ก็บ่มีนะครับกะไหววานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสม.เพิ่นได้ซ้อยซื้ออาหารเขามาให้นะครับบางมื้อเพิ่นก็อาจสิมีการให้บริการบางมื้อก็ต้องซื้อเอาเองนะครับในอะไรก็ลองประสานกับเพิ่นเบิ่งนะครับ บางคนมาแต่พัทยา มาเป่าลมเป่าปากใส่คนทางบ้านแล้ว ว่าย่านพอสำนีบอกผมงึดหลายป้าอันนี้คือแจ้งความจับได้เลยเด้อพี่น้องเด้อเป็นความประมาทนะนี่อันนี้ฮะนะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับ สวัสดีปีใหม่เด้อบ่าวนิกสวัสดีปีใหม่นะครับเอายังฮอดปีใหม่อยู่นะครับเอาเบิ่งแยงสุขผู้สุขคนนะครับให้กำลังใจทุกคนก็ผ่าฟันปัญหาวิกฤตไปพร้อมๆกันนะครับน่าจะมีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดสกลนครก่อนสัก14วันดูก่อนนะครับตอนนี้ก็มีหลายๆโรงเรียนได้ประกาศสั่งปิดหรือว่าสั่งให้เรียนออนไลน์ไปแล้วนะครับแต่ผมก็คิดว่าน่าสิเกือบเบิดละครับที่เพิ่นทยอยประกาศกันออกมาแนวใดก็ให้ผู้ปกครองให้นักเรียนได้ติดตามข่าวสารจากกลุ่มไลน์หรือว่ายังก็แล้วแต่ลองเบิ่งนะครับซึ่งโรงเรียนหลักๆเพิ่นก็ประกาศไปแล้วล่ะครับนะครับ ถามอีกครั้งนะคะงานที่กุดบากยังจัดไหมคะฟังไม่ชัดค่ะงานรวมใจไทยกะเลิงอำเภอกุดบากเลื่อนการจัดงานไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับเลื่อนนะครับเลื่อนก็คือบ่ได้จัดนะครับในวันที่5 ฮอ 11นี้ที่เพิ่นเคยวางแผนเอาไว้ก็คือยังบ่ได้จัดนะครับเลื่อนงานที่กุดบากนะครับ สรุปคือ รวมใจไทยกะเลิงเลื่อนนะครับไม่ได้ยกเลิกนะครับแต่ต้องรอดูว่าเพื่อนเลื่อนไปเมื่อใดเพื่อนยังบอกประกาศนะครับ กลับจากสระบุรีต้องกักตัวบอกคะสระบุรีอยู่บ่นอบัดนี้ขออนุญาตเบิ่งก่อนนะครับผมกระจือบ่ได้ครบทุกจังหวัด นะครับ สระบุรี สระบุรีไม่ได้อยู่ในจังหวัด15จังหวัด ที่จังหวัดสกลนครประกาศสั่งให้กักตัวนะครับแต่อาจสิเข้าข่ายจังหวัดที่มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นแล้วมาฮอดจังหวัดสกลนครแนวใดก็ต้องรายงานตัวเพื่อที่เจ้าหน้าที่เพิ่นสิได้ประเมินสถานการณ์ว่าจำเป็นต้องกักตัวหรือบ่นะครับสำหรับจังหวัดสระบุรีนะครับ สรุปสกลราชเรียนออนไลน์จริงนะครับ ใครที่มาจากกรุงเทพตอนนี้อยู่ทางอำเภอเต่างอยแต่สีกลับมื้ออื่นเพื่อลงมากรุงเทพสิโดนกักโตอยู่บ่ครับ ก็คือกลับกรุงเทพได้นะครับพี่น้อง ตอนนี้ยังกลับกรุงเทพมหานครได้แต่ว่าต้องไปเบิ่งสถานการณ์ที่กรุงเทพซะก่อนว่าเพิ่นสิประกาศให้เห็นแนวใดแน่นะครับ สิได้ไปทำงานอยู่คำตะกร้าอยู่บ่บ่าวนี้ใกล้ๆเฮือนที่ลูกเพิ่นเป็นโควิดนี่แหละอุกอ่างอยู่ค่ะแต่ก็ต้องระวังโตหลายอยู่นะครับตอนนี้มันยังบ่มีคำสั่งประกาศเคอร์ฟิวหรือว่าคำสั่งห้ามออกจากเคหสถานใดๆมานะครับก็ยังสามารถที่สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ของเฮาได้แต่ว่าเฮาก็ต้องป้องกันนะครับดูแลตัวเองดีๆไม่ใกล้ชิดคนอื่นมากเกินไปนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็ล้างมือดุๆบอกว่าสิล้างนำน้ำสบู่นะครับหรือว่าล้างน้ำเจลแอลกอฮอล์นะครับในรายการให้พี่น้องระมัดระวังกันสุผู้สุคนเป็นมาตรการที่ทุกคนต้องปฏิบัติเลยนะครับ คำตะกล้าเขาว่ามีคนติดโควิดจริงหรือเปล่าคะ คนติดโควิดจริงหรือเปล่ามันมีคนติดครับมีผู้ป่วยที่เพิ่นติดแต่ตอนที่เพิ่นมาคำตะกร้าเพิ่นบ่ฮู้โตว่าเพิ่นติด บัดนี้เพิ่นกลับไปยังจังหวัดที่เพิ่นจากมานะครับไปตรวจเบิ่งพบว่าติดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่คำตะกร้ากำลังสอบสวนโรคนะครับคนที่สัมผัสใกล้ชิดความเสี่ยงสูงเพิ่นเรียกกักตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็สอบสวนโรคกันทุกคนแล้วรอฟังผลอย่างเดียวนะครับตอนนี้แต่ว่าไม่มีผู้ป่วยอยู่ที่คำตะกร้าตอนนี้นะครับ บ่ได้มีผู้ป่วยในคำตะกร้าตอนนี้เต่างอยกับบ่มีสกลนครยังบ่มีนะครับกล่าวโดยสรุปนะครับ ไปจากเพชรบุรีต้องไปกักตัวที่ไหนคะทุกๆคนที่กักตัวต้องกักตัวที่บ้านเจ้าของนะครับ กักตัวที่บ้านเจ้าของนั่นหมายความว่าคนที่อยู่ในบ้านจะมีความเสี่ยงที่สิ ติดเชื้อไปพร้อมหรือว่าอาจสิต้องโดนสั่งให้กักตัวไปพร้อมเพราะฉะนั้นแล้วขันบ่จำเป็นอีหลี นะครับกับบ่ต้องมา อยู่ใส่ก็อยู่หั่นสะก่อนนะครับอดเอาสะก่อนนะครับ อันนี้ก็คือผมบ่ได้อยากเว้าบ่ได้อยากหักหานน้ำใจพี่น้องเข้าใจว่าพี่น้องอยากมือเฮือนมือซานแต่ว่าเพิ่นประกาศออกมาแนวนี้ผมก็ต้องบอกไปแนวนี้ครับพี่น้อง คันมันบ่จำเป็นก็บ่ต้องมาคันมันจำเป็นก็ต้องมาแต่ก็ต้องยอมรับว่าต้องโดนกักโต14มื้อออกไปใส่ก็บ่ได้นะครับ ยากอีกนะครับ เอาเป็นว่า คร่าวๆประมาณนี้นะครับบางคนมาบ่นมาจ่มให้ฟัง โอ้ย คนสกลนครมาสกล แต่ว่า เมื่อไปจังหวัดอื่นไปเจอว่าติดเชื้อโควิด -19 แต่ไม่นับว่าคนสกลติดเชื้อโควิด -19 แนวนี้ก็ได้บ่ อันพี่น้องครับมันเป็นไปตามระเบียบแล้วก็ ไปเป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของทาง หน่วยงานที่เพิ่นเกี่ยวข้องนะครับพบคนติดเชื้อที่จังหวัดไหน รักษาตัวที่จังหวัดไหนให้ไปขึ้นที่จังหวัดนั้น ตอนนี้คนสกลนคร มีแต่คนที่เสี่ยงมีแต่คนที่โดนเรียกกักโตมีแต่คนที่ สัมผัสเสี่ยงสูงเท่านั้นยังไม่มีการยืนยันว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อรักษาตัวในจังหวัดสกลนครเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนก็เลยต้องประกาศออกมาตามนี้ คันคนที่เพื่อนเอิ้นกักโต14มื้อและก็มีความเสี่ยงสูงที่เพื่อนไปตรวจเชื้อนี่ครับคนหนึ่งคนใดก็แล้วแต่มีการติดเชื้อยืนยันขึ้นมามันก็ต้องขึ้นในสกลนครต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้ติดตามข้อมูลเอานะครับมือต่อมือเลยนะครับผมบ่สามารถที่สิ confirm ได้ว่าจะไม่มีคนติดเชื้อตลอดไปนับจากนี้หรือว่า จะไม่สามารถ confirm ได้ว่าตอนนี้มีคนติดเชื้อกี่คนแต่ที่ผมสามารถยืนยันได้นั่นก็คือจากเอกสารทางราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือทางจังหวัดสกลนครได้กับสสจ.เพื่อนออกมายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีผู้ป่วยในจังหวัดสกลนครเคยมีแค่1คนที่มีคนแชร์เนี่ยสกลนครขึ้น1เลขนะครับเลข1นั่นก็คือผู้ป่วย ที่เฮาพบเจอตั้งแต่4เมษายน 2563 ที่เพื่อนป่วยมาแต่ภูเก็ตและก็มาตรวจเจอเชื้อที่จังหวัดสกลนครเฮานะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่ผมสิมานำเสนอสามารถที่สิเบิ่ง ความเคลื่อนไหวต่างๆได้ที่หน้าเพจสกลนครซิตี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าถ้าเกิดมักก็อย่าลืมกดส่งดาวมาให้สกลนครซิตี้นะครับอีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะฝากครับพี่น้อง คนที่ให้ระมัดระวังนะครับว่า อาจสิติดเชื้อได้ง่ายหรือว่าคันติดเชื้อแล้วมีความเสี่ยงสูงที่สิเกิดอาการหนักหรือวิกฤต นั่นก็คือคนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ คนที่มีภูมิคุ้มกันต่ำนั่นก็คือเด็กน้อย ผู้สูงอายุ คนที่มีโรคประจำตัวร้ายแรงเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดในสมอง ต่างๆเหล่านี้นะครับที่ผมพยายามบอกพี่น้องในหน้าเพจสกลนครซิตี้มาเสมอคือคนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าคนร่างกายปกติคือซุมเฮาเขาสามารถติดเชื้อได้ง่ายกว่าเฮาเขาสามารถที่จะติดเชื้อแล้วมันลงปอดแล้วก็เหตุให้เข้าวิกฤตได้ดี ได้สูงกว่าเฮาเพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีคนในครอบครัวที่มีอาการเหล่านี้อยู่ก็ขอให้ระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือความห่วงใยจากเพจสกลนครซิตี้นะครับ แอดครับมื้ออื่นยังบินไปกรุงเทพได้อยู่ปะคะยังบินได้นะครับยังเดินทางออกนอกจังหวัดได้ เขาบริหารแต่เขาขอความร่วมมือ คันจำเป็นมันก็ต้องไปพี่น้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ตอบไปตามนี้นะครับแต่ถ้าจะให้ดี อย่าไปไสมาไสเลยดีกว่าคันมันบ่จำเป็นนะครับอยู่แต่เฮือนเฮานี่นะครับอยู่ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆดูแลคนในบ้านตัวเองดีๆนะครับแนวใดกะห่วงใยสุผู้สุคนนะครับ Save เจ้าของญาติพี่น้องทางบ้านเฮานำแม่นนะครับซอยกันเบิ่งแยงเจ้าของนะครับในรายการเรื่องราวต่างๆที่ผมมานำเสนอทางหน้าเพจสกลนครซิตี้เป็นข้อมูลที่ ผมก็ได้รับแจ้งมาจากทางสสจ.ก็ได้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารมาโดยตลอดนะครับคันไผอยากสิ เชื่อกับขอบคุณไผบ่เชื่อกับบ่เป็นหยังนะครับลองไปติดตามข้อมูลข่าวสารเอาเองใครที่มาที่หลังกดไลค์กดแชร์เอาไว้นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมก็อาจสิแล้วแล้วล่ะมันเบิดเรื่องที่สิเว้าแล้วไผเข้ามาทีหลัง ผมเว้าแล้วหมดไลฟ์นี้แล้วค่อยเปิดดูย้อนหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อเอาในใดก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่ให้เกียรติติดตามรับชมในตอนนี้ถ้ามีข้อมูลอย่างอัปเดตพี่น้องเอ่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการพบเชื้อแล้วในจังหวัดสกลนครผมสิเฝ้าแจ้งที่หน้าเพจสกลนครซิตี้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่มีให้พี่น้องไว้ใจได้แต่ว่า บ่มีบ่ได้หมายความว่าพี่น้องทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติหน้ากากอนามัยบ่ใส่ใกล้ชิดได้ทุกคนบ่แม่นนะครับ แนวใดแนวใดทุกๆคนขอความร่วมมือ 100% ออกจากเฮือนใส่โลดหน้ากากอนามัยนะครับรัก คนในครอบครัวรักญาติพี่น้องของเรารักคุณพ่อคุณแม่รักลูกๆของเราต้องช่วยกันป้องกันและก็ช่วยกันระมัดระวังกันให้ดีๆบ่มีไผที่สิ อันเบิ่งแยงสุขภาพของเฮาได้ดีไปกว่าเฮาเองนะครับรัฐบาลเพิ่นบ่ได้สั่งล็อกดาวน์แต่เฮาก็ต้องเบิ่งแยงตัวเจ้าของให้มันดีเพราะฉะนั้นแล้วฮักแพงแบ่งปัน และก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเฮาทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆนะครับมื้อนี้บ่าวนิกและก็ทีมงานแอดมินเพจสกลนครซิตี้ขอลาไปก่อนติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตได้ตลอดที่หน้าเพจสกลนครซิตี้นะครับไผบ่เข้าใจหยังให้เลื่อนเบิ่งหรือว่าไผบ่เข้าใจหยังให้กลับไปเบิ่งทางต้นคลิปใหม่มื้อนี้บ่าวนิกลาไปก่อนสวัสดีครับ